โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาไปเกรียนแชทโลกนะครับ ไปดูกัน นะ ก็จะมีแชทโลกนะครับ นะ สมุทรสงครามนะครับ ที่ผมอยู่นะ เราจะหา rank Diamond นะครับ Gold ถึง Diamond พวกผมโดนรีมาถึง Plat นะครับ โอเคครับ หลังจากนี้นะครับ 3 2 1 เราจะเริ่มหาแล้ว โอ้โห Diamond Diamond 1 Diamond 2ครับ โอเคครับ ออกครับ ออกครับ <laughs> เขาเปิดไมค์ครับ เราจะ หาตี้แบบไม่เปิดไมค์นะ เงื่อนไขไม่ตรงตามกำหนดนะฮะ นอน Diamond 1 คอน ทีมเต็มครับ โอ้โห นี่กว่าจะหาได้นะ เฮ้ย ทีมเต็ม ไอ้ <laughs> เงื่อนไขไม่ผมไม่เขียนไม่ตรง หมดจันดับทัวร์นาเมนต์ โอ้โห อะไรวะเนี่ย กูจะเจอ เราเอาแกนแบทเทิลเนาะ เกมได้เริ่มขึ้นแล้ว โอเคครับ Diamond 5 เปิดไว้ครับ เปิดไว้ในใจครับ ท่อง <laughs> เอาไว้ในใจ วันนี้กูจะหาเจอไหมครับ <laughs> ไปครับ หาได้เลยครับ คลิปนี้ 20 นาทีกูต้องเอาครับ อ๋อ ทัวร์นาเมนต์ นะ เข้าได้ไหม โอ้โห เปิดไมค์ครับ เปิดไมค์ด้วย เนี่ย โอ้โห การเชื่อมต่อไม่เสถียรในเมื่อกี้ เอาละครับ เริ่มเกมแล้วครับ ตอนนี้ บอกเลย ความปั่นป่วนจะอยู่ตรงนี้แหละครับ แลกตำแหน่งครับ เลือกตำแหน่ง แลกตำแหน่งที่อะไร มีคนเอา support ไปแล้วนะครับ โอเค ได้เล่นเป็น offlane นะครับ ตอนนี้ ไม่รีวิวตัวใหม่ครับ แบนตัวใหม่นะครับ เพราะว่า โอ้โห ผมยอมจริง นะฮะ โปรดแบนฮีโร่ กูหาใบจันนะครับ fighter ครับ fighter ไหน โอเค ใบจันเขาแบนแล้วไอ้เหี้ย แบนอะไรดีนะ อ๋อ แพนด้า เอ้ย แพนด้าเราเล่นดีกว่านะ โอเค ตอนนี้ ผมแบนไปนี่แล้วกัน โตโร่ ผมไม่อยากเจอ support โตโร่นะ นี่ครับ การปรับแอนิเมชันใหม่ด้วยนะครับ เราเป็น offlane นะครับ จริงๆ ฟอร์เรนยังได้เลยอะเกมเนี้ย เขาเปิดไมค์นะครับ เราจะไม่ได้ยิน เขาพูดเลย ผมพากคนเดียว นะฮะ ไวโอกับลิงครับ แกทักลิง เดี๋ยวก่อนนะ คิวเลน offlane เหรอวะ คิวเลน offlane นี่ก็ได้นะ อลิสเตอร์ครับ โอเคอารัมโอเคพอได้พอได้คิกซิก กิลเดอร์มีน่า เขาเล่นมีน่านะครับ เขาป่า offlane ผมเตรียมตัวเลยตอนนี้ผมเล็งไว้3ตัว หยานฟอร์เรนแพนด้า แต่ดูทรงฟอร์เรนผมว่าไม่รอดแน่นะฮะ เราเป็นตัวต้นเกม late game ก็ไม่ค่อยมีเดี๋ยวดูป่าเขาเลือกอะไรเขาทาร่าด้วย แพนด้าครับโอเค เวเลส <laughs> เวเลสดีกว่า โอเคยอมไหม <laughs> โอ้โหเหี้ยจะเจอแต่ตัวเหี้ยทั้งนั้นโอ้โห โอ้ตายงี้เกมนี้รอดไหมไม่รู้นะครับผมเวเลสผมก็เล่นเป็นนะ แต่เพิ่งได้ตัวมานะครับไอดีนี้ ฝั่งเขานี่ลิงป่าทาร่า offlane ต้นไม้ของพ่อโรมมิ่งนะครับส่วนของทีมเรานี่ แล้วแต่จะคิด กูออกมุลาครับกูออก เวเลสเซตนี้ออกมุลา มุลาชิวออฟลอสเสื้อฟ้าอย่างเงี้ยโอ้โห กูว่าชิวออฟลอสน่าจะรอดนะ มาครับ แวนอันดับ75นี่เราเจออันดับ75นะ คือการปั่นแรงที่เฮี้ยมากแล้วเราผมดูโล่ผมสิโล่ขาวซะด้วย <laughs> อ่ะ มีหน้าซับนะโห แล้วแต่จะคิดครับ แท้ง2อ่ะไอ้เหี้ยมันจะยังไงอ่ะ ไวโอลิงอีกนะ แพท2นะครับอลิสเตอร์กับเวเลสนะครับส่วนที่เหลือก็ไดมอนด์หมดเลยนะฮะ นี่คือการปั่นแชทโลกนะครับ เล่นได้ตัวไหนผมเล่นหมดนะครับ จะเล่นเฉพาะคลายเครียดเท่านั้นนะครับผมบอกไปก่อน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ROV โอเคครับ ผมจะเน้นกระซีกระตุกนะโอ้โหดูการปรับแอนิเมชันใหม่นะครับโอ้โหอย่างตึงครับ ตัดเลือดก็พอไหวได้ตัดเลือดได้เลยเนี่ย ต้องมาตัดเลือดนะครับเกมนี้ ขั้นแรกนะครับเราก็จะไปเวทเลสนะครับลิง เลย นะครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับ แล้วก็ตีครับ ข้อเสียคือเวลาตีมันจะนี่ ตี ตีดิ อีก500ครับ flicker นะครับ ตอนนี้ไม่ไหวครับ first blood แน่ๆ เกมนี้ first blood ไหมเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮีย first blood เกือบแล้วครับ เฮียไม่น่าไปเวทเลสเลยตอนเนี้ย <laughs> เนี่ยช็อตเนี้ยดาชัวร์ จริงๆอ่ะถ้าเป็นแพนด้าฟอร์เรนเนี่ยผมว่าได้เลยเลสน่ะ แต่เขามาก้าเหมือนมี sense เห็นนะฮะ ไม่เป็นไร แล้วแผ่นเนี้ยผมเล่น offlane ผมใช้ทุกทีนะครับ แต่เราจะเสียตังค์นะครับ ตังค์จะไม่พอ โอเคครับ แพนด้าได้ first blood จากต้นไม้นะครับ 3 4 ปึ๊บ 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 2 3 4 โอเคครับ ตอนนี้เราเลเวล3แล้วนะฮะ เราชนเลนกับทาร่าเนี่ย ข้อเสียจะเป็นงี้นะฮะ ปึ๊บ พยายามต้องตี creep แบบผมว่า ทาร่า4แล้วนะฮะ 1 2 3 ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โห ไอ้ skill 1ไม่โดนครับน้องๆ ปึ๊บ ปึ๊บ 2 3 โอเคครับ มานี่ มานี่ <laughs> มานี่ ทาร่าไปข้างล่างนะครับ เราก็จะเคลียร์ creep ก่อนนะฮะ ปึ๊บ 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 ตีทีนึง passive นี่เวลาตีมันจะต้องให้โดนอ่ะ อันนี้ข้อเสียหนักนะฮะ แต่ผมก็ฝึกมานะครับ ผมต้องเล่นได้นะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ทาร่าเราจะเริ่มแล้วนะครับ ฟึบ ฟึบ ปุ๊บ ปุ๊บ 2 3 4 ปึ๊บนะ ตอนนี้ไปไหนครับ โอเคครับ ตอนนี้ทาร่ายังหนีนะฮะ ชิ้นแรกออกตัดเลือดนะ เพราะว่าไว้กันทาร่าแล้วออกมูลานะครับ ตอนนี้ลิงมาครับ ผมรู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น นี่ไงครับ <laughs> ผมรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ซีซีเอาไม่อยู่ผมบอกเลยอะคอมโบเนี่ย ตอนนี้ข้างล่างครับ จัดภาพข้างล่างครับตอนนี้ โอ้โห ต้นเกมก็จะไม่ค่อยหยุดอัดคลิปกลางคันนะครับ เพราะว่าเวลาเกิดมันเร็วนะครับ ตอนนี้แพนด้าไปแก๊งนะครับ มีหน้าเปิดไหมครับ ตอนนี้แวนเปิดครับ เวเลสเล่นอะไรอยู่วะอะไรเงี้ย <laughs> นะแนะนำนะครับ ไปแชทโลกนะครับ เปิดเสียงไว้นะครับ เพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่เปิดเสียงเล่นเกม ไม่เปิดเสียงใหม่ด้วย 2 โอเค ปล่อยให้ทาร่าดันครับ แล้วก็ดาวเดินเกมครับ เพราะว่าเราจะมีโอกาสนะครับ เราก็เช็ค 3 โอเค อย่างเงี้ย สู้ได้นะ ไม่ทันครับ ไม่เป็นไรครับ ให้เขาใช้อันติเมตนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เหมือนเจอมาเกนก้านะครับ แล้วข้างล่างตอนนี้อุบาทครับ ลิงไปแล้ว ตอนนี้ผมบอกเลยว่าต้องเล่นดีๆนะฮะ พิษมังก้าแรงด้วยนะ ผมบอกไว้ก่อน ปึ๊บ โอเคครับ ทาร่าเสียป้อมครับ แต่เราเคลียร์กลางนะตอนนี้ ล่าสุดนะฮะ โอเคครับ ถอยครับ ลิงเลือดโลนะฮะ จากเมื่อกี้นะฮะ มีหน้าครับ มีหน้าครับ รวมตัวครับ อย่าพึ่ง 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 เล่นดีๆ เล่นดี เคลียร์คีปล่าง เคลียร์คีปล่าง <laughs> เป็นไง เราเดินด้วย <laughs> skill อยู่กับที่อ่ะ เฮีย meta ใหม่นะครับ พยายามตัดเลือดแล้วผมออกแฮงค์เลยนะ เซตมันชิวออฟลอสทอยมูลานะฮะ แต่ผมว่าควรจะออกทอยก่อนแหละ ไว้กันแมงก้าด้วย ต้นไม้ มีต้นไม้นะครับ มีทั้งลิงอยู่นี่ฮะ อย่าพึ่งครับ ตอนนี้ เคลียร์คีปก่อนนะฮะ โอเค ได้ตัดเลือดแล้ว ผมว่าตอนนี้ที่ดีที่สุดคือทอยนะฮะ แล้วล็อกชิวอันสุดท้ายนะฮะ มีทั้งต้นไม้นะครับ เกมนี้ รอลิสเตอร์จับให้ได้สักตัวนะครับ เราจะไปซวบข้างในนะครับ ตอนนี้เป็นงานมากเลย เจอแรงไดมอนด์ โอเคครับ ตอนนี้ไล่แม่นะฮะ เราไปช่วยล่างดีกว่า ไหวหรือไม่ครับ ไหวหรือไม่ครับ จังหวะนี้ ไม่ไหว โดนทุบตุ๊บแตก <laughs> เรียบร้อย ด่ากูเละ ด่ากูเละ <laughs> ด่ากูเละ แรงพึ่งลีซ่า หยิบตัวเล่นไม่เป็นหรือไง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวคอยดูนะ บอกแล้วเจอคอมโบ2ตัวอย่างนี้เล่นยากมากนะ แล้วเราเงินตามด้วยมันเล่นยากเข้าไปใหญ่นะฮะ 15,000 ต่อ 22,000 การเงินรวมนะอันเนี้ย ดีครับ ลิงบอกว่าเจี๊ยบเจี๊ยบเลยอะหวานเจี๊ยบเลยอะเกมเนี้ยบอกเลย โอเค ยิบเน็ตได้ครับถอยเลย ไม่ไหวอย่างเงี้ย โอ้โหแล้วดูมือฝั่งตรงข้ามเขากดอย่างเดียวเลย กดทับอะ ถอยครับแพนด้าโอเค โอเคตอนนี้อลิสเตอร์เปิดไม้นะครับเหลือแวนกับแล้วแวนดันนะฮะตอนนี้ผมต้องถอยอะเพราะผมว่ายังไงก็สู้ไม่ได้แวนกำลังกลับบ้านนะครับ มีหน้ากำลังจะเกิดเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว โอเค เขาดันกลางอยู่ตอนนี้เขาดันกลางอยู่ มีหน้ากำลังซวบครับ ใจเย็นครับใจเย็นมีหน้าซวบชุดเดียวผมใส่อะผมบอกเลย เล่นยากมาก เอาละครับตอนนี้เป็นฝ่าย เทพอีที่กำลังโดนนะครับ โอเคครับจังหวะนี้ ยังไงต่อครับ เอาเว้ยมาเว้ย มาเว้ย เหลืออลิสเตอร์ครับอลิสเตอร์อันนี้ตีไหมอลิสเตอร์คีปกำลังเข้าคีปกำลังเข้า รอก่อนรอก่อนรอก่อน ทีมยังชนะตอนนี้สกอร์7-20ครับตอนนี้กำลังไล่ทาร่านะฮะ แล้วผมพยายามดันคีปนะฮะ ออกทอยให้ได้ก่อนอะเกมเนี้ย <laughs> ออกทอยให้ได้ก่อน รอลาว <laughs> รอลาว รอลาว รอเพื่อ <laughs> รอเพื่อเฮ้ยกูเห็นลิงนะกูเห็นลิง ลิงเข้าไปทุบลิงเข้าไปทุบ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวถอยถอยเอ้ยถอยถอยเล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 ย เอาละครับตอนนี้สภาพคล่อง <laughs> สภาพคล่องซะด้วยเฮียชื่อ รวบ รู้คุณรู้หรือเปล่าว่าศัพท์อาวีคำนี้เขาจ้องจะเล่นคุณอยู่ตอนนี้ได้โอเคตอนนี้ออกมูล่านะฮะ อีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่ง ตอนนี้กำลังคุ้มกันเล่นนะ กูว่าต้นไม้ไม่รอด รวมตัว รวมตัวทางนี้ รวมตัวทางนี้ เคลียร์ creep เคลียร์ creep รวมตัวเคลียร์ creep เลย เราออกไปไหนไม่ค่อยได้แล้วตอนนี้ อันตรายมาก โอเค สวยครับจังหวะนี้ แต่กูทำอะไรไม่ค่อยได้ครับ CC ทั้งนั้นนะ เย้ เอาละครับ โอ้โห enjoy ครับผม แหม เอาละครับ จังหวะนี้ ลิงตายครับผม <laughs> ตอนนี้เหลือแวนเพียงตัวเดียว การ จะชนะ ของทีมฝ่ายตรงข้ามจะชนะได้หรือไม่เรียบร้อย เกรียนจัด เวเลส03 โดนคอมโบทาร่ายิบเน็ตไป <laughs> เต้นหน้าป้อมด้วย และเป็นอีกครั้งที่พวกเราไม่ปลอดภัยซะเฮียเลย <laughs> ไม่ปลอดภัยซะที่ไหนเลยเวนเอ้ย0 คิว <laughs> แนะนำนะครับ คลิปนี้อย่าไปทำตาม <laughs> ไม่นั้นจะเป็นอย่างนี้นะครับ แค่เรามาเกรียนให้ทุกคนได้ ฮากันนะครับ 03 มีอยู่จริงเนี่ย เวเลส0 คิว นะ คราวหน้าต้องฝึกเล่นเวเลสให้เยอะกว่านี้นะ ฝึก เอาไว้นะ skill ก็ไม่ค่อยโดนนะ ถ้า skill โดนนะ ผมบอกเลยว่าช่ำๆ จริงๆเป็นตัวเล่นง่ายนะครับ แล้วทำไมเครื่องค้าง โอเคครับ มี โอ้โห บัตรป้องกันดาวครับ -1 ดาว MVP ครับ ซึ่งได้แก่ ย่ำกระหม่อมนะฮะ โอเค กดไลค์นะครับ มาดูว่าทีมตรงข้ามก็ ไม่มีอะไรนะ ถือว่าทำดีที่สุดแล้วนะครับ เจอคอมโบแทง2ตัวไปก็ล่วงนะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ